จะมาขับรถมาด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องภูมิกับพ่อนุอยู่ที่สนามโกคาร์ทนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาน้องภูมิมาขับรถแข่งกับพ่อ
มีปู่ด้วย
อ๋อมีปู่แล้วก็มีอาเจอีกด้วยนะ มีทั้งหมด4คัน วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้น้องภูมิขับเองเลยขับได้หรือเปล่า
ภูมิจะขับเองเป็นครั้งแรกนะ ตอนนั้นที่ไปขับที่หัวหินนะ น้องภูมินั่งกับพ่อนุแต่อันเนี้ยน้องภูมิจะขับเองเลย เพราะว่าขาน้องภูมิถึงแล้ว อันนี้น้องภูมิเคยขึ้นแล้วนะ
อันนี้เป็นรถ UTV มาแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูว่าขับไปก่อนแล้วก็ต่อไปจะเป็นตาของเรา
นี่อันนี้นะคะก็เป็นแบบคันเด็กนะ
เดี๋ยวน้องภูมิจะขับแบบนี้นะครับ ฮะ
โหนี่นะคะ ตอนนี้เขากำลังขับกันอยู่ในสนามนะ
มีไฟแดงขีดหนูด้วยอ่ะ
คะ มีไฟแดงด้วยใช่ไหม
เขาจะมีสัญญาณจราจรอยู่ต้องคอยดูด้วยนะ
ภูมิต่อไปจะถึงตาน้องภูมิแล้วนะ พร้อมยังเนี่ย
พร้อมไหมครับ
พร้อม เดี๋ยวเราต้องไปเลือกอันนี้ก่อนนะหมวกกันน็อกอะ
โอเค
ตอนนี้นะคะ น้องภูมิก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วนะ นี่พี่ก็ใส่ให้นะ นี
โอเค่เรียบร้อยครับ
เป็นหมวกหมีแพนด้าด้วย
ให้แม่ดูหน่อย
เป็นหมวกหมีแพนด้าสีฟ้า คุยอย่างเท่เลยอะภูมิ หมวกหมีแพนด้าด้วยเนี่ย พอหนูใส่สีดำน้องภูมิใส่สีฟ้า
โอ้ไม่ค่อย
ใส่สี
อาเจใส่สีเหลือง อันนี้น้องภูมิก็เตรียมตัวที่จะลงแล้
มาเลย
ว
ไป
ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้นะคะ พ่อหนูกับน้องภูมิลงสนามเรียบร้อยแล้วนู่นนะตอนนี้นะคะก็น้องภูมิก็ขับนำพ่อหนูมาแล้ว ผ่านไปแล้วรอบที่1นะ นี่มีการหมุนนิดหน่อยไปแล้ว พ่อหนูอาเจปูมาแล้ว นี่น้องภูมินะ โอ้ตอนนี้พ่อหนูโชว์ดิฟอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ไปแล้ว น้องภูมิมารอบที่2แล้ว ก็มาแบบช้าๆแต่มั่นใจนะคะนี่ คันสีฟ้าหมายเลข4ไปแล้ว โอ้เก่งมากไปเลย โหตอนนี้พ่อหนูขับแรงมากค่ะทุกคนนู่นไปแล้วไปแล้ว โอ้ตอนนี้น้องภูมินำทุกคนอยู่เลย นี่นำแล้วเมื่อกี้นะคะ มีการเปลี่ยนรถนิดหน่อยนะ ใช้เป็นหมายเลข2นะ โอ้ทุกคนก็ตามมาติดๆไปแล้ว นี่นำทุกคนอยู่เลยนะคะนู่นนำทุกคนอยู่เลยนะ ตามมาด้วยเจ แล้วก็ปูแล้วก็พ่อ หมดรอบแล้ว ตอนนี้ก็จอดรถเดี๋ยวรอมาคุยกับน้องภูมินะว่าหลังจากเล่นเสร็จแล้วอ่ะน้องภูมิจะรู้สึกไง ขึ้นรับรางวัลเลยภูมิได้ที่เท่าไหร่ครับ ภูมิได้ที่เท่าไหร่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าได้ที่เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
ที่ห้าใช่ไหมเย้ อาเจได้ที่เท่าไหร่ โอ้โห เดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลนะ โอ้โห ได้ที่หนึ่ง เร็วที่สุดในสนามเลยใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ขับรถเป็นไงบ้างครับ
คันหัวมากเลย
สนุกมากเลยแล้วสนุกไหม แล้วรถแรงปะเนี่ย เห็นตีลังกาไปตั้งหลายรอบใช่ไหมหมุนอะ เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับไปขับรถมา
สนุกเหมือน ผมบอกคุณจะแซงไม่ทันอ่ะ
หล่อแซงไม่ทันเลยแต่แม่เห็นน้องภูมินำอยู่นะใช่ไหม แล้วหมุนไปกี่รอบ ได้หมุนไหมขับรถมาเงี้ยมันแรงเร็วมากเลยใช่ไหม
แรงเยอะมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวปิดคลิปให้หน่อยครับ
เป็นคลิปให้หน่อยครับ
กดแชร์ให้คุณด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย